ที่บ้านหน่อย
หนูอยากได้สองเดือน
โอ้โหเอาที่มันพอได้เดือนครึ่งงาน
หนูอยากได้สองเดือน
ได้ยังเนี่ยปีนี้จะได้ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะคืออยาก
คนนี้หนาวเหรอเนี่ยฮะ
ให้คนงานคนงานที่อายุหลายๆปีแล้วบรรจุอะค่ะคือบางคนสิบปียังไม่บรรจุ
ยังไม่บรรจุเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตามคิววะเนี่ยมีแซงคิววะ เอาเลย อ่าสวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้ก็วิ่งมานะผมวันนี้ที่ผมมีงานเปิดงานวิ่งที่จตุจักร ก็วิ่งจากบ้านทองหล่อมาแล้วแล้วก็มาถึงมณฑลที่วิ่งมาเก้ากิโลกว่าเจอทีม ทีมนางฟ้าของเราอ่าทีมกทม โอ้ยทิ้งมุกไหล โอ้ยกล้องมันไม่ค่อยชัด ทีมทำความสะอาดอยู่นะวันนี้อากาศหนาวนะเยี่ยมองศาเอาระวังหนาวกันนะพวกเรา วันนี้ล้างไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห งั้นนี่ทีมผัดเช้าหรือผัดบ่ายเนี่ย แล้วกวาดแล้วเหรอ โอ้ ดีนะครับช่วยกันทำความสะอาด วันนี้มีงานวิ่งที่สวนรถไฟเอ้ยสวนสมเด็จพระนางเจ้าก็เลยวิ่งจากบ้านมา ตั้งแต่ออกมาประมาณตีตีสามนะ อากาศเย็นสบายฮะยี่สิบองศาแต่ว่าทีมกทมก็ไม่กลัวความหนาว กลัวไหมเนี่ยหนาวไหม ไม่กลัวลุย เสร็จกี่โมงเนี่ยวันเนี้ยเออ ทำถึงซอยไหนจ๊ะ
ถึงซอยสามค่ะพหลซอยสาม
โอเค แต่ไอ้เลยไปอ่ะอารีอ่ะ ตรงจุดทิ้งขยะต้องล้างบ่อยนะ ถึงจะมีจุดทิ้งขยะตรงก่อนเหลาๆอ่ะ
อันนั้นเขาประจำค่ะ
เออ โอเคขอบคุณทุกคนนะ ช่วงนี้ก็ดีหน่อยนะหนาวนะ ขอบคุณมากนะ ทำไมไม่มีผู้ชายเหรอพี่กวาดเนี่ย
มีคนเดียวค่ะ
มีคนเดียวอ๋อคนฉีดน้ำ อ่า มีรถน้ำกี่คันเนี่ย คันเดียว โอเค
ผู้ชายกี่นะ
แต่ก็ยังสะอาดดีอยู่นะพอได้นะ อ่ะ นะครับกทมก็ไม่มีหลับแล้วต้องทำงานตลอดแหละพวกเรา และสองคนที่ทำอะไรอ่ะเหรอ ปิดท้าย อ๋อบรรจุยังเนี่ย กี่ปีละ
ได้สามปี
สามปีรอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อที่ไล่น้ำไปนะ โอเคครับก็ขอบคุณเจ้าที่กทมทุกคนนะ ก็ไม่มีวันหยุดเดี๋ยวเราก็ไปเปิดงานก่อนวันนี้มีงานวิ่งที่ สองงานเลยฮะที่สวนรถไฟกับที่สมเด็จสวนสมเด็จพระนางเจ้าเนาะ ก็วันนี้ผมก็ถือว่าซ้อมวิ่งมาด้วยเพราะเดี๋ยวมีงานใหญ่ปลายเดือนฮาล์ฟมาราธอน อันนี้ก็วันนี้เราจะวิ่งสักยี่สิบกิโลโอเคครับพวกเราก็ ลุยต่อครับก็ หน้าหนาวมาแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยวันนี้มีกิจกรรมหลายที่นะมีที่ทรงวาดวีค มีงานไอ้ gallery night ของสถานทูตฝรั่งเศสนะ แล้วก็มีพวกไอ้ที่สวนร้อยปีพาลูกไปเล่นได้มี free play เป็นกิจกรรมตั้งแต่บ่ายโมงสวนสองร้อยสวนร้อยสวนร้อยปีของจุฬา นะครับ โอเคมีใคร ป้ายรถเมล์อะไรเดี๋ยวอ่านไม่ทันนะเดี๋ยวไปดูให้ โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ ดูแลสุขภาพนะไปละเดี๋ยววิ่งต่อก่อน พอดีไปเจอพวก ทีม ที่กวาดเรากำลังลุยนะตอนที่พวกเราหลายคนก็ยังไม่ตื่นอ่ะกทมก็ลุยนะไม่มีวันหยุดไม่มีเวลานะ ล้างถนนให้สะอาด ตรงไหนมีปัญหาก็แจ้งมาขอบคุณนะพี่กวาด ไปซื้อน้ำกินกันด้วยนะ โอเคไปแล้ว สวัสดีนะ ขอบคุณ ฮะอะไรฮะ สองเดือนเหรอโบนัสเหรอ เดือนครึ่งก็พอมั้งเออ อ้าวมาถ่ายรูปหน่อย โอเคขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะบ๊ายบาย ดีๆนะระวังรถด้วยอ่ะไปแล้วไปวิ่งต่อแล้ว โอเคไปก่อนครับตึ๊ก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  ถ้ามีอะไรส่งข่าวต่อนะสวัสดีครับ